สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับเรามาพูดคุยกันต่อนะครับกับเรื่องของนักลงทุนต้นแบบของเรานะครับในเทคนิคเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้เธอนั้นลงทุนได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มนะครับถ้าเกิดติดตามกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับทุกครั้งที่พูดคุยกันครับจะเห็นรอยยิ้มของเธอเสมอนะครับคุณวนิษาเรสหรือว่าคุณหนูดีครับคุณหนูดีครับเราลงทุนมาพอสมควรแล้วตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วถึงปีนี้ก็คงจะระยะเวลาพอสมควรเหมือนกันเนี่ยนะครับเทคนิคเคล็ดลับสำคัญเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเข้าไปจับในการลงทุนเราเน้นปัจจัยเทคนิคหรือว่าปัจจัยพื้นฐานหรือว่าควบคู่กันไปครับ
อืม หนูดีจริงๆต้องบอกโดยส่วนตัวเนี่ยหนูดีชอบตัวเลขมากอะไรที่เป็นกราฟเป็นตัวเลขเป็นพายกราฟเป็นชาร์ตเป็นอะไรก็แล้วแต่
อืม อ่า ครับ
มันเหมือนเกมสำหรับหนูดีเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นเป็นความโชคดี
อืม ครับ
ที่ในตลาดการลงทุนมันมีอันนี้ให้เล่นไม่งั้นต้องไปเล่นแบบ
อืม
Angry Bird หรืออะไรสักอย่างไม่อยากหนูดีก็ห้ามเด็กๆเล่น
<laughs> เออ
นะคะแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหนูดีเนี่ยเริ่มต้นมาจากพื้นฐานเพราะว่าชอบดรนิเวศ
ครับ อืม
คืออ่านแล้วก็ไปอ่านหนหนึ่งดรนิเวศบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นแบบ วี ไอ ไม่ได้คือเป็น value investor ไม่ได้
เออเพราะมีอารมณ์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
โหฟังแล้วแบบฉันจะเป็น
<laughs> จะต้องทำให้ได้จะต้องลบข้อคอรหานี้ให้ได้
ต้องเป็นให้ได้ ใช่แล้วต้องเป็นผู้หญิงที่เล่นอันนี้นะคะแล้วก็แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ก็เลยชอบดูพื้นฐานหุ้นก่อน
เออ ครับ
แล้วก็จะมีชื่อหุ้นเนี่ยเก็บไว้ในใจเลยแต่ว่าเมื่อเริ่มเรียนมากขึ้นมากขึ้นก็ใช้กราฟใช้เทคนิค
อืม อืม
แล้วก็รอจนนาทีที่หุ้นในดวงใจเนี่ยราคามันเริ่มตกเราก็จะซื้อเก็บซื้อเก็บ
อืม ครับ
ซึ่งหนูดีเนี่ยพอเริ่มตอนที่เริ่มเล่นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นมันอยู่ขาขึ้นเพราะฉะนั้นแม้ราคาลงหนูดีก็ยังได้หุ้นราคาแพง
อืม อืมอืม
หนูดีไม่ได้โชคดีแบบไปเริ่มช่วงต้มยำกุ้งหรือว่าไปเริ่มแบบช่วงที่แบบ
โอ้ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเออ
ยึดสนามบินอะไรเงี้ยอย่างผู้เสียดายทำไมตอนที่ยึดสนามบินเราไม่ซื้อ
อืมอืม เออเออ
เอ โอ ที อะไรเงี้ย
เพราะว่าราคามันคงจะร่วงลงมาแรงซึ่งเป็นจังหวะที่ถ้าเกิดว่าพื้นฐานดีแล้วจะได้เข้าไปทยอยสะสมคุณหนูดีบอกว่าการดูกราฟก็เหมือนกับการเล่นเกม
ใช่ ใช่ อืม
เคยมีบ้างไหมครับที่เราอ่านเกมพลาด
ไม่เคยแต่ซื้อพลาดคืออ่านเกมอ่านไม่พลาดแต่ซื้อพลาดอย่างเช่น
อืม ทำไม อ่า คือสัญญาณสัญญาณบอกชัดเจนใช่ไหมฮะ
ว่าให้ว่าไม่ให้ซื้อแต่อยากซื้อ
เออ
คือแบบเราคิดว่าโปรแกรมมันจะฉลาดกว่าคนนี้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้แต่
อ่าอ่า
คือโปรแกรมอย่างที่หนูดีเล่นเนี่ยค่ะมันเป็นโปรแกรมที่ ควรจะเชื่อมันเพราะว่าในอดีตเนี่ยอย่างน้อยเขาบอกว่าถ้าใช้โปรแกรมนี้กรุณาอย่าเอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยว
อืม อืม
ทำตามโปรแกรมอย่างเดียวแต่มันไม่มีทางเราเป็นมนุษย์อะยังไงซะเราต้องคิดว่าเราฉลาดกว่าหุ่นยนต์ทุกตัว
อ่า อ่า สัญญาณบอกแล้วว่าอย่าซื้อแต่อารมณ์เราบอกว่าฉันอยากซื้อแล้วเธอจะทำไม
แต่ซื้อ ใช่ ใช่เพราะว่า ใช่เพราะมันเป็นเงินของฉันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ก็ก็มีเถียงกับโปรแกรมเพราะฉะนั้นโปรแกรมไม่เคยพลาดหรอกค่ะแต่มีเราเนี่ยแหละซึ่งก็ไม่ได้พลาดมันก็ราคามันก็ลงต่อจริงๆแต่หนูดีอยากได้มาเก็บไว้เราถือซะว่าเราซื้อถั่วเฉลี่ยต้นทุนแต่ตอนหลังไม่ทำแล้วนะคะเพราะอย่างแม้กระทั่งทองอะค่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม ครับ
ตอนที่ดีจะซื้อดีบอกว่างั้นดีซื้อถั่วเฉลี่ยต้นทุน
อืม
คือวันนี้เราแบ่งเป็นสองสามไม้วันนี้ซื้อเท่านี้ก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นค่อยไปถัวหรืออาทิตย์หน้าค่อยถัวแต่คุยกับเพื่อนรักที่ขายทองเพื่อนบอกหนูดีดีว่าเทรนด์มันขาขึ้นหรือขาลงดีบอกมันขาขึ้นงั้นดีจะถัวเฉลี่ยให้ราคาต้นทุนมันสูงขึ้นเหรอ
อ่า ครับ อืมอืม อ่า เออเออ
ก็เลยทุ่มซื้อวันเดียวซึ่งก็เราตัดสินใจถูก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นดีว่าบางทีมันต้องเราต้องใจเด็ดเราต้องมี ทัศนคติมันต้องถูกต้องก่อน แล้วถ้าเกิดเราคิดจะใช้โปรแกรมไหนเราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะสู้กับมันหรือไม่สู้หรือเราจะปล่อยตามโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บอกเลยว่าดีอ่านอ่านกราฟตลอดแล้วสนุกกับการอ่านกราฟ
อืม ครับ ครับผม อืม อ่าฮะคุณหนูดีมอนิเตอร์หน้าจอบ่อยแค่ไหนครับในฐานะที่นักลงทุนอาจจะยังอายุไม่มากนักที่เข้ามาสู่สนามหุ้นเนี่ยเราติดตามหน้าจอทุกวันเลยป่ะครับ
ต้องบอกกันว่าสำหรับหนูดีเนี่ยค่ะ หนูดีเป็นคนทำงานประจำแล้วงานดีหนักมากบางทีออกข้างนอกบางทีเราไม่ได้ดูแต่อย่างน้อยเนี่ยเช้ากับเย็นหนูดีจะเลือกอันใดอันหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ก็จะดูให้เวลามัน
แต่ต้องทุกวัน
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจะมีบางวันเช่นถ้าไปพักผ่อนไปทะเล
อืมอืมอืม
สามวันไม่ดูเลย
อืม
ซึ่งเป็นความผิดพลาดมากนะคะ
<laughs> ทำไมล่ะครับ
จากที่หุ้นมันตอนนั้นแทนที่ดีจะขาดทุนหลักพันก็เป็นหลักหมื่นสำหรับหุ้นตัวนั้นอ่าซึ่งโอเค
อืม
<laughs> เป็นบทเรียน
อ่ะพอฟังอย่างนี้ปุ๊บผมเกิดคำถามขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าคือคุณหนูดีบอกว่าเราเริ่มมาจากหนังสือของดรนิเวศซึ่งรู้กันดีว่าท่านเป็น วี ไอ คือท่านจะลงทุนหาหุ้นถูกๆพื้นฐานดีๆแล้วก็ถือยาวๆแต่คุณหนูดีบอกว่าคือเรามอนิเตอร์คืออาจจะคือเกือบจะทุกวันแหละคือมีบางวันที่เว้นบ้างแล้วกลับมาก็รู้สึกเสียดายราคาหุ้นมันลงอย่างนี้แล้วสไตล์คุณหนูดีจะเป็นแบบไหนครับคุณหนูดีลองลองนิยามสไตล์การลงทุนของคุณหนูดีหน่อย
ใช่ หนูดีคิดว่า เราสามารถมีเศรษฐีแบบสิบเด้งยี่สิบเด้งในตลาดหุ้นได้คือสิบเท่ายี่สิบเท่าแต่มันต้องมีวิกฤตก่อนดรนิเวศโชคดีไปอยู่ตอนวิกฤตแล้วเขาตั้งหลักทันต้มยำกุ้งมันยังไม่มีวิกฤตขนาดนั้นให้รุ่นหนูดีอีกเพราะฉะนั้นดีว่าถ้ารุ่นหนูดีระหว่างที่เรารอวิกฤต
อืม อืม สองพันห้าร้อยสี่สิบอืม อืม อืม
ก็ไม่ได้อยากจะภาวนาประเทศเกิดวิกฤตแต่ว่าระหว่างนั้นเราก็เล่นเทคนิคไปก่อนได้ซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายตัวไหนเรามั่นใจเราก็เก็บมีประมาณสี่ห้าตัวดีมั่นใจดีเก็บเป็นมรดกให้ลูก
อืม อืม ครับ อืม
แต่นอกจากนั้นดีก็เล่นเทคนิคแล้วพอมันมีวิกฤตอีกทีเราก็พร้อมเพราะเราเล่นเทคนิคมานานจนเราเชี่ยวชาญเราก็ค่อยเข้าไปซื้อเราก็สามารถเป็นห้าเด้งสิบเด้งยี่สิบเด้งแบบดรนิเวศได้มันก็อาจจะมีต้มยำกุ้งอีกครั้งไหมใครๆก็พูดถึงใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งอเมริกาตอนนี้
อืม ครับ อืม ฮะ อืม อ่าอ่า อ่า ครับ ก็คือเรามีการเล่นแบบผสมผสานกันไป
ใช่
คือที่บอกว่าโอ้โหมีหุ้นเด็ดเก็บไว้เป็นลูกเก็บไว้ให้ลูกเนี่ยผมสมมติลูกบุญธรรมได้ไหม
อืม
<laughs> คือตอนตอนนี้เรายังมีเรายังเสาะหาหุ้นที่มันเป็นหุ้นดีหุ้นเด็ดหุ้นเด่น ในตลาดสำหรับคุณหนูดียังมองหายังมีอยู่ไหมครับณตอนนี้ที่เราเชื่อมั่น
หนูดีมั่นใจว่ามีแต่มันต้องไม่ใช่หุ้นที่เด่นในเวลานี้เพราะหุ้นที่เด่นในเวลานี้ราคามันก็สะท้อนความเด่นมันไปหมดแล้วแล้วเราจะไปหวังให้มันเด้งขึ้นมาได้ไงในเมื่อมันก็มีเพดานของมัน
อืม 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 ก็แพงแหละอืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาว่าพื้นฐานอะไรที่ดีบริษัทไหนที่น่าสนใจใครจะเป็นหน้าใหม่ในวงการที่จะสามารถสร้างกำไรมหาศาลได้
อืม ฮะ ครับ มีหุ้นหลายร้อยตัวที่มาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เราจะเอาเวลาที่ไหนไปหาครับคุณหนูดีบอกว่าทำงานประจำด้วย
หนูดีว่ามันอยู่ที่ความชอบเพราะอย่างเวลาว่างหนูดีขึ้นเครื่องบินไปไหนดีก็หยิบหนังสือลงทุนไปอ่านจากเมื่อก่อนเราอ่านนิยายตอนนี้มันก็เปลี่ยนแนว
อืม อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นดีมองว่าจริงๆมันมีเวลาเยอะนะคะเวลาว่างของเราเพียงแต่ว่าเวลาดูกราฟหนูดีว่าสิบ
ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบนาทีต่อวันเนี่ยมากละพอละ
อืม
แต่ถ้าอ่านหนังสือเพิ่มความรู้เท่าไหร่ก็เท่ากัน
อืมนะครับคุณผู้ชมครับในครั้งหน้านะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่ามุมมองของคุณหนูดีนะครับที่มองว่าจากนี้ไปเนี่ยภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไรรวมไปถึงความชื่นชอบในสินทรัพย์ประเภทอื่นๆด้วยนะครับเธอฝากความหวังไว้มากน้อยแค่ไหนครั้งหน้าห้ามพลาดกลับมาติดตามพร้อมกันในช่วงเทิร์นโปรรายการมือใหม่ครับ